มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ อุปกรณ์นะครับสำหรับฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ คือเหล็กจับหางหนูนะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับ พอดีช่างเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่บ้านนะครับ ก็เลยมีโอกาสมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ สำหรับตัวนี้ชิ้นงานของเฮาจะเป็นเหล็กเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ขั้นตอนการเฮ็ดก็สิมีเครื่องมือเฉพาะนะครับ แล้วก็เครื่องเชื่อมเครื่องออกนี่ก็จะเป็นเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เฮาออกแบบมานะครับสำหรับการจับหนูนี่โดยเฉพาะนะครับ ตัวความโค้งความงอของเหล็กจับตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เวลาจับหนูนี่มันจับง่าย แล้วก็มีตัวยางรองตรงนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เวลาจับเนี่ยมันสิบ่พลิกพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ ปกติแล้วบัดยามเฮาจับหนูนี่ บัดยามคีบทั่วไปนี่มันสิพลิกดิ้น หางหนูจะเป็นแผล หางหนูจะหักได้ แต่ว่าของเฮาออกแบบมาตัวนี้ เวลาหนูดิ้นหนูหยังนี่มันจะบ่พลิก มันจะจับง่ายพี่น้อง จับแน่นจับง่าย แล้วก็ยกได้น้ำหนักเยอะด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเหล็กจับหางหนูตัวนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ เหล็กจับหางหนูที่ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครออกแบบและทำเองนะพี่น้องเด้อ นี่ครับทีมงานเฮาสุดยอดครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ